มา มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของขึ้นของการขึ้นมาโซนเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาโซนแต่ละมื้อมาเอ็ดเผอ นี่ค่ะ ขึ้นมา ไอ้ถางหญ้าเสหญ้าเนาะ มาเอ็ดอัน ปุ๋ยหมัก เนาะ เพิ่นเสหญ้าแล้วเพิ่นก็มาเอ็ด เอาหญ้ามาหมักเอ็ดปุ๋ยเสือออมเอ็ดบอลลูนเนาะเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าทำบอลลูนเพิ่นว่าเออ นี่ล่ะ มันได้ความสวยงาม การเปลี่ยนแปลงก็คือนี่ละ เอ็ดอันปุ๋ยหมัก แล้วก็สะอาดหูสะอาดตาดีเนาะ เปลี่ยนแปลงกันนี่แหละ เนาะพูนเพิ่นขึ้นมาแต่ละมื้อ ปุ๊ ได้ยาวอยู่เด้ค่ะเพิ่นเสหญ้าเนาะ เพิ่นขึ้นมาลกหญ้า อันนี้เพิ่นขึ้นมาเท่ายาม ยามแลงเนาะขึ้นมานำเพิ่น เนี่ย เพิ่นมาแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ล่ะค่ะเพิ่นมานะ ฮอดโหแล้วเด้ค่ะ ขึ้นมาเอ็ดปุ๋ยหมัก อ้อมต้น มะ เขบเนาะ เสหญ้าเนาะ นี่แปลนหูแปลนตาดี